ยาพ่อปู่คู่ตำบล ชุมชนป่าดงใหญ่ บุญบั้งไฟหนองขุ่น สืบสานบุญฮีตสิบสอง งามเรืองรองผ้าไหม ลือไกลเห็ดป่า ล้ำค่าไข่มดแดง แหล่งผลิตเตาซิ่ง
ข้อมูลทั่วไปตำบลดงใหญ่ ตำบลดงใหญ่ มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย ไร่ มีหมู่บ้านจำนวน สิบหก หมู่บ้าน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คน เพศชาย สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด คน เพศหญิง สองพันสองร้อยยี่สิบสาม คน รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า บาท รายจ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อปี สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาท
ตำบลดงใหญ่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอวาปีปทุม อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ แปด กิโลเมตร โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับตำบลบัวค้อ อำเภอเมืองมหาสารคาม ทิศใต้ ติดกับตำบลแคน และตำบลโคกศรีทองหลาง อำเภอวาปีปทุม ทิศตะวันออก ติดกับตำบลโคกศรีทองหลาง อำเภอวาปีปทุม ทิศตะวันตก ติดกับตำบลแคน อำเภอวาปีปทุม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้านเศรษฐกิจชุมชน ตำบลดงใหญ่มีโรงสีชุมชนจำนวน สิบสี่ แห่ง ร้านค้าชุมชนจำนวน สิบสี่ แห่ง
มีกลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มปลูกเห็ด กลุ่มผลิตเตาซิ่ง กลุ่มเลี้ยงสัตว์ กลุ่มเกษตรอินทรีย์และโรงผลิตปุ๋ยอินทรีย์ มีป่าชุมชนดงใหญ่ที่พบสมุนไพรจำนวน เก้าสิบสาม ชนิด มีเห็ดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในตำบลดงใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียง ด้านการศึกษา ตำบลดงใหญ่มีโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน สาม แห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่ง แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หนึ่ง แห่ง ด้านการสาธารณสุข มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หนึ่ง แห่ง ศูนย์สาธารณสุขมูลฐาน สิบหก แห่ง มีอาสาสมัครสาธารณสุขจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีที่มาจากตำบลอารยเกษตร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระราชทานให้มีการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบโคกหนองนา โดยมอบหมายให้พลโทสมบัติ ธัญวรรณ นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักพระราชวังและคณะ ลงพื้นที่ดำเนินโครงการ โคกหนองนาโมเดล แห่งน้ำใจและความหวัง ครอบครัวของข้าราชบริพาร คือพันโทนิพาพันธ์จันทเขต บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ บ้านกุดแคน หมู่ที่ แปด ตำบลดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เป็นพื้นที่ต้นแบบ ขุดปรับพื้นที่ลักษณะของโคกหนองนา เพื่อขับเคลื่อนเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล โดยมี บ้าน วัด โรงเรียน เข้ามามีส่วนร่วมขับเคลื่อน โดยเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ ซึ่งมีพระราชทานอบรม รุ่นละ ห้าสิบ คน ระยะเวลา ห้าวัน สี่คืน ต่อยอดด้วยโครงการอารยเกษตร เพื่อสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวทางพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ในการน้อมนำแนวทางพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการคัดเลือกกลุ่มราษฎรที่มีศักยภาพช่วยเหลือตนเองได้ กำลังรอคอยความช่วยเหลือ แต่ขาดโอกาส และมีความสนใจเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีกิน มีใช้ ต่อมาได้มีการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ อำเภออารยเกษตร ณ ศูนย์พันนา อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน โครงการพระราชทาน อำเภออารยเกษตร ตำบลดงใหญ่ โดยมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหา ห้า ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านปากท้องหนี้สิน สอง ด้านสุขภาพ สาม ด้านการศึกษา สี่ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ห้า ด้านยาเสพติด ด้านปากท้อง คณะทำงานประกอบด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีปทุม ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอวาปีปทุม มีการดำเนินการจัดประชุมชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจ อำเภออารยเกษตรในระดับตำบล กำหนดแนวทางและจัดทำแผนปฏิบัติการ ประชุมชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจอำเภออารยเกษตรระดับหมู่บ้าน แนวทางการลดปลดหนี้ด้วยการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และการออม โดยการทำน้ำหมักรสจืด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำยาอเนกประสงค์ และแชมพูสระผม ปรับทัศนคติและสำรวจข้อมูลหนี้และความต้องการพัฒนาตนเอง มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด หกร้อยยี่สิบห้า คน ด้านสุขภาพของประชาชนมอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาปีปทุม ร่วมกับโรงพยาบาลวาปีปทุม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงใหญ่ โดยมีการขับเคลื่อนการใช้สมุนไพรที่มีในชุมชนในการดูแลสุขภาพ มีการส่งเสริมความรู้และสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนรู้จักคุณค่า ประโยชน์ และสรรพคุณของพืชสมุนไพร เกิดกลุ่มปลูกพืชสมุนไพรในระดับครัวเรือน ชุมชน สถานศึกษา ซึ่งชุมชนมีการปลูกพืชสมุนไพร เช่น ขมิ้นชัน ว่านชักมดลูก ว่านนางไพล ว่านนางดำ ปลูกในพื้นที่จำนวนหนึ่งไร่ สถานศึกษา มีแปลงสาธิตปลูกเตยหอม เพื่อการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน มีการส่งเสริมสร้างผลิตภัณฑ์สุขภาพ จากสมุนไพรที่มีในชุมชน ซึ่งผลิตภัณฑ์จากชุมชนตำบลดงใหญ่ ด้านสุขภาพและความงามประกอบด้วย สบู่ ยาหม่องไพล แชมพูสระผม ลูกประคบ และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน คือน้ำยาอเนกประสงค์ ด้านการศึกษามอบหมายให้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสอง ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาปีปทุม ดำเนินการฝึกอบรมการสร้างอาชีพ การทำหมวกจากผ้าขาวม้า หมู่แปดและหมู่สิบสอง จำนวน สามสิบ คน ฝึกอบรมการทำขนมถั่วกรอบแก้ว หมู่เจ็ด จำนวน ยี่สิบ คน ฝึกอบรมการทำขนมข้าวแต๋น หมู่เก้า จำนวน ยี่สิบ คน ด้านสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาติ มอบหมายให้ที่ทำการปกครอง อำเภอวาปีปทุม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่ โดยมีการดำเนินโครงการ เก็บขยะออกจากป่า คืนเทวดาให้ต้นไม้ และโครงการกองทุนขยะ เพื่อสร้างจิตสำนึกและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในการลดปริมาณขยะและการคัดแยกขยะ ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในชุมชน มีการจัดสวัสดิการเงินฌาปนกิจศพ ให้สมาชิกกองทุนขยะ ด้านยาเสพติด มอบหมายให้ที่ทำการปกครองอำเภอวาปีปทุม ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรวาปีปทุม และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาปีปทุม ได้ดำเนินโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน จำนวน สาม แห่ง ดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติการ สามสิบสี่ ขั้นตอน จากการดำเนินโครงการอำเภออรัญเกษตร พื้นที่ตำบลดงใหญ่ ทำให้ตำบลดงใหญ่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ดังนี้ ด้านความมั่นคง ตำบลดงใหญ่เป็นตำบลที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ ซึ่งในป่าไม้มีเห็ดป่านานาชนิด มีสัตว์ป่า พืชสมุนไพร และผักป่า ซึ่งเป็นแหล่งอาหารให้คนในชุมชนและชุมชนอื่นมีอาหารบริโภคอย่างเพียงพอ เป็นอาหารที่ปลอดภัย มีการแบ่งปันอาหารให้คนในชุมชน ซึ่งเป็นวิถีปกติ มีการดำเนินโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ได้แก่ กิจกรรม หนึ่งเส้นทางมีผล ผู้คนรักกัน สิบหก เส้นทาง ศูนย์แบ่งปันต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์หนึ่งแหล่ง คือแปลงโคกหนองนา ข้าราชบริพาร กิจกรรมวัดนี้มีลักปลูกผักแจกโยม จำนวน แปด วัด มีการเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่พื้นบ้าน ไก่ไข่ เป็ด หมู ปลา กบ เป็นต้น มีการแปรรูปอาหารเพื่อถนอมอาหาร ไว้บริโภคและจำหน่ายได้แก่ การทำปลาร้าบอง ทำปลาส้ม ทำแหนมหมู ทำปลาแห้ง ทำไข่เค็ม เป็นต้น ส่งผลให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายเห็ดป่า ผักป่า เห็ดขอน เห็ดนางฟ้า พืชผักสวนครัว ไข่มดแดง ไข่จักจั่น ดอกกระเจียว ปลาจากหนองตามที่นา การจำหน่ายเตาทำขนม แปรรูปอาหาร ทำให้มีรายได้เฉลี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า บาทต่อคนต่อปี มีการออมทั้งหมด ยี่สิบห้ากองทุน คิดเป็นเงิน ประมาณ แปดสิบสอง ล้านบาท มีการจัดเตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน มีการอบรมจิตอาสาด้านภัยพิบัติ ทำแนวป้องกันไฟป่าโคกใหญ่ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ มีการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ สิบสาม กิจกรรม ทำให้เกิดความสามัคคีปรองดอง มีการประชาคมทุกหมู่บ้าน บ้านละหนึ่งครั้งต่อเดือน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน และยึดมติเสียงส่วนมาก ชุมชนดงใหญ่เป็นชุมชนที่มีการดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขจำนวน เจ็ด กิจกรรม ชุมชนดงใหญ่ร่วมกับภาคีเครือข่ายบูรณาการแผนตำบลในการขับเคลื่อนกิจกรรม
บูร
ทำให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตทั้งอาชีพและรายได้ ด้านความมั่งคั่ง องค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่ร่วมกับผู้นำชุมชน มีการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้ประชาชนจำนวน สิบเจ็ด ครัวเรือน มีการมอบวัสดุประกอบอาชีพจากมูลนิธิปอเต็กตึ๊งจำนวน สอง ครัวเรือน มอบถุงยังชีพจำนวน ห้า ครัวเรือน มีกองทุนจำนวน ยี่สิบห้ากองทุน สมาชิกทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน มีตลาดนัดชุมชน หนึ่ง แห่ง ด้านความยั่งยืน ประชาชนมีกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และการออม เช่น การปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหาร ผลิตสินค้าจำหน่าย และการออมในรูปแบบต่างๆ เช่นการออมในรูปแบบกองทุนในหมู่บ้าน มีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนจำนวน สิบเก้า แปลง มีผู้มาศึกษาดูงานจำนวน แปดสิบ ครั้ง หนึ่ง พันสองร้อยหกสิบห้า คน มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อบต.ดงใหญ่ หนึ่งแห่ง มีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้สกร หนึ่งแห่ง ศูนย์เรียนรู้การผลิตและแปรรูปสมุนไพรแปลงใหญ่จำนวนหนึ่งแห่ง ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนจำนวนหนึ่งแห่ง จัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีการปลูกป่าโคกหนองนาจำนวน เจ็ดสิบสาม ครั้ง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ต้น ปลูกตามหัวไร่ปลายนาจำนวน แปดร้อยหกสิบห้า ครั้ง สองพันสามร้อยสามสิบห้า ต้น รณรงค์ให้ทำความสะอาดบริเวณสวนสาธารณะทุกวันสำคัญ รณรงค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการจัดโครงการเก็บขยะออกจากป่าคืนเทวดาให้ต้นไม้ โดยมีการเก็บขยะออกจากป่าและกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำ การทำโครงการกองทุนขยะ มีการรวบรวมองค์ความรู้และข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์เช่น ภูมิปัญญาการนวดแพทย์แผนไทย การทำลูกประคบ การจักสาน การแปรรูปอาหารเป็นต้น ผลการดำเนินงานทั้งหมดจะสำเร็จไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายพัฒนา ภายใต้โครงการพระราชทานอำเภออารยเกษตร ส่งผลให้ตำบลดงใหญ่เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง